ยาสมุนไพรกับการรักษาโรค โดยหมอธีระศรีวรรณแพทย์แผนไทยบัณฑิต เวชกรรมแผนไทย เลขที่ใบประกอบโรคศิลป์บใบไม้วอแหวนหนึ่งสี่สองห้าสี่
ในช่วงที่สองของรายการเนี่ยวันนี้ท่านผู้ฟังครับ ผม ไปเจอ คนคนหนึ่งอะนะครับที่เป็นโรคกรด ไหลย้อนนะครับแล้วก็ เป็น หนักนะครับเป็น เยอะเลยนะครับ พี่ ภิญโญนะครับชื่อ พี่ภิญโญ พรหมศาสตร์นะครับอายุหกสิบหกปีแล้วล่ะนะครับ เป็น กรด ไหลย้อนมานานหลายปีนะครับแล้วก็ พี่ภิญโญบอกว่า รักษามาทั่วแล้วนะครับ เคยไปอยู่อเมริกาไปอยู่กับลูกที่อเมริกาไปอยู่ต่างประเทศ ไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับกินยาอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยก็ไม่หายนะครับแต่ว่า มาเจอ กับยาสมุนไพรไทยมาเจอกับแพทย์แผนไทยเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้พี่ภิญโญบอกว่าอาการหายไปแล้วนะครับประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ พี่ภิญโญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องวิชาญ
ครับผมพี่ภิญโญ แนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับท่านผู้ฟังจะได้รู้จักพี่ภิญโญเป็นใครมาจากไหนครับพี่
ได้ได้ครับน้องเอ่อผมภิญโญพรหมศาสตร์ครับ เอ่อ อยู่บ้านคลองเปหนึ่งหน้าสวนสาธารณะครับ
ครับ
แล้วก็หาดใหญ่ครับ
พี่ภิญโญ เล่าให้ผมฟังเมื่อวานว่านะครับเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมานานแล้วก็อันตรายมากน่ากลัวมากเล่าให้ฟังหน่อยพี่เริ่มเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อาการของมันเป็นอย่างไรครับพี่ภิญโญครับ
ได้ครับคือ อาการของพี่ เริ่มเป็นมาตั้งแต่กลับจากเที่ยวที่สิงคโปร์ ทีนี้ไก่กดไหลย้อนนี่มันมันมันจะอาการได้ชัดน้องคือหนึ่งอาการเริ่มแรกคือ ท้องจะอืด ท้องอืดแล้วก็ ปืดปอม แล้วก็ลมจะตีขึ้นตีลง แล้วก็แสบหน้าอก ไอ้ตัวที่แสบหน้าอกเนี่ยตัวตัวนี้เป็นตัวร้ายที่สุดคือมันมันจะทำให้นอนไม่หลับ ต้องเอาหมอนรองสูงก็ไม่หลับบางคนก็นั่งหลับ ทีนี้ ไอ้เสมหะ จะเริ่มมากขึ้นขึ้นมากขึ้นแบบคนที่เป็นหวัดที่คุยกับน้องวิชาญนั่นแหละ มันจะทรมานมากที่สุดเลย
ครับ
ทีนี้พอไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลต่างๆที่คุยกับน้องไว้น่ะ
ครับ
เขาก็ให้มาเจโต้มาขาวลิคอนบ้างแล้วก็แอนตาซินบ้าง พอมากินแล้วก็มันก็ระงับไปชั่วคงชั่วคราวอย่างนั้นแหละ มันก็กลับมาตี ทีนี้พออาการตีของ กรดไหลย้อนเนี่ย เราจะขับรถ ไปงานเพื่อนหรือว่าจะไปธุระปะ ส่วนตัวเนี่ยมันเกือบจะขับไม่ได้เลยน้องวิชาญที่คุยกันไว้น่ะ
ครับ
เพราะว่ามันตีปุ๊บมันจะวิงเวียนศีรษะหรือมันจะมึน มันจะคลื่นไส้อาเจียนทุกเรื่อง ที่ที่เกิดขึ้นอ่ะแล้วมันจะอ่อนเพลีย
ครับ
ใจระเหี่ย มัน คล้ายคลึงที่คุณหมอบอกอ่ะมันจะตีเข้าหัวใจด้วย ทีนี้
อืม
ผมก็ทานยาก็ไปหาหมอที่เขาบอกว่าหมอดังที่หาดใหญ่ก็ไป ก็ไปหา ก็ได้ยาเดิมๆมา ทีนี้ก็มาฟังน้องวิชาญคุยเกี่ยวกับคุณหมอธีระที่โคลัง ก็เป็น
ครับ
อาจารย์หมอที่สูงอายุ แล้วก็น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นหมอแพทย์แผนไทย ที่น่าจะ ตรงกับประเด็นโรค ที่พี่เป็นนี่แหละ ก็เลย
ครับ
ขับรถไปหาตามที่น้องวิชาญแนะนำมา ก็โอเคน้องทีนี้ก็ไปต้มยาลุงหมอก็ตรวจ สาวท้องดูอะไรดูอะไรที่สุดปุ๊บเปียก็บอกว่า คุณมินโย เธอเป็น กรดไหลย้อนนั่นเป็น สรรพนามของแพทย์ปัจจุบัน แต่ว่าแพทย์แผนไทยนั้นมันเกี่ยวกับลมตีในกระเพาะอาหาร ก็คือเป็นกระใสลมในกระเพาะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องทานยา เพื่อที่จะขับลมในกระเพาะ อาหารจนหูรูด ของกระเพาะอาหารเนี่ย ดีขึ้น เพราะว่าอาการของกรดไหลย้อนนั้น มันเป็นตัวเสื่อมของ ถุงรูดข้างบนของกระเพาะอาหาร แต่ว่าถ้าเรากินอาหารที่ผิดแปลกหรือว่ามีกรด มากจนเกินไม่ว่าจะเป็นอายุ ยี่สิบ ปีหรือว่า สามสิบ ปีเป็นทุกคนน้องวิชาญ และตอนนี้คนที่เป็นกรดไหลย้อนจากเรื่องการทานอาหารผิดเวลาหรือว่ากินอาหารที่มีกรดจะเป็นกันเยอะมากน้อง
ครับ อืมนะครับ
แล้วก็ น่าสงสารคนที่คนที่เคยเป็นมานะน้องวิชาญ
อ่าไป ไปหาหมอธีระแล้วเนี่ยครับพี่หมอธีระอ่าจัดยาให้กินเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อ่าตลอดอ่าสองเดือนที่ผ่านมาที่อ่าพี่กินยามาเนี่ยผลของกรดไหลย้อนเนี่ยอ่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่าลองลองเล่าให้ฟังหน่อยพี่
คือตอนแรกคุณลุงหมอให้ยามานะน้องวิชาญก็มาต้มตามความแนะนำของคุณหมอคือต้มยาให้เดือด ประมาณพอเดือดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที แล้วก็วางยาให้เย็นแล้วก็ทานสามมื้อ มื้อละครึ่งแก้ว มื้อละครึ่งแก้วแล้วก็ทานไปสักยี่สิบกว่าวันแล้วก็ ถ้ามีการ ปวดหัวหรือว่าจี๊ดในหัวนิดๆก็ให้ลดยามาอีกครึ่งหนึ่งตามที่พี่คุยกับน้องวิชาญนั่นแหละ แล้วก็อาการก็จะดีขึ้นดีขึ้น
ครับ
แต่ที่ดีคือน้องวิชาญมันจะถ่ายท้อง มันจะถ่ายท้อง ดีมาก แล้วก็จะดีขึ้นดีขึ้นจนความร้อนที่ทรวงอกเนี่ย มันจะลดลงลดลง ทีนี้การตีของกรดไหลย้อนนั้นมันจะมาน้องวิชาญคือ ที่น่ากลัวที่สุดคือ เที่ยงคืน
ก็
เที่ยงคืนหรือก่อนก่อนจะรุ่งอย่างนั้นแหละ ตัวนี้จะทรมานมากน้อง แต่ถ้าเป็นกลางวันนั้นโอเคเราจะได้นั่งคุยดื่มน้ำร้อนอะไรได้บ้างแต่กลางคืนนี่มันทรมานจริงๆทีนี้พอกินยาไปในหม้อหนึ่งนะหม้อหม้อแรกอะน้องน้องวิชาญ
ครับ
ก็ดีขึ้นคือกลางคืนไม่แสบหน้าอก แล้วก็รู้สึกหิวข้าวไม่เบื่อข้าว ก็โอเคดีขึ้นทีนี้พอหมดยาพี่ก็ไปหา คุณหมออีก แกก็ตรวจดูแล้วก็คุยดู ถามอาการอะไรเรียบร้อยหมดว่าดีขึ้นไหมตอบสนองดีไหมพี่ก็บอกว่าโอเคแล้วลุงหมอตอบสนองของยาดีมาก ซึ่งผมคงจะหมดหมดกรรมของโรคไก่กรดไหลย้อนนี้ดีขึ้นเยอะ คงจะจบที่ลุงหมอนี่แหละ ก็แกแล้วก็บอกว่าทานต่ออีกหนึ่งหม้อ ก็รับยามาแล้วก็ตอนที่คุยกับน้องวิชาญนั่นแหละก็ได้มาต้มต่อวันนี้กินได้สิบแล้ว
ครับ
ก็เริ่ม
อืม
น้ำย่อยอะไรมันเรียกอาหารอะไร ปกติขึ้นเยอะน้องน้องวิชาญที่คุยกับน้องนั่นแหละ
ครับผมครับนะครับก็
ก็ขอขอบคุณน้องวิชาญมากที่ได้ฟังข่าวแล้วก็ได้ไปหาคุณหมอ
ครับก็ถือว่าโชคดีนะครับถือว่าโชคดีอ่าพี่บอกว่าเป็นอะไรนะครับเป็นมะเร็งในอารมณ์นะครับกลายเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันทรมานนะครับกระใสลมในกระเพาะนะครับต้มยำแกงส้ม กินน้ำจิ้ม ซีฟู้ดอะไรอย่างนี้กินไม่ได้เลยนะครับพี่ภิญโญบอกพี่ภิญโญเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นเรื่องของยาสมุนไพรสูงมากท่านผู้ฟังครับพี่ภิญโญเล่าให้ฟังหน่อยทำไมศรัทธาทำไมเชื่อมั่นเรื่องของยาสมุนไพรเรื่องของแพทย์แผนไทยเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่
คือมันสืบเนื่องมาอย่างนี้น้องวิชาญคือพี่แต่ก่อนนะ ตั้งแต่เป็นนักเรียนมาหรือว่าจนถึง บวชอยู่ที่วัดห้าพรรษาก็คือ พี่ สนใจเกี่ยวกับเรื่อง ภูมิปัญญาของหมอแพทย์แผนไทยนี่แหละ คือพี่กินยาแพทย์แผนไทยมาตั้งแต่ ตั้งแต่คือตั้งแต่จำความได้คือ แต่ก่อนนะพี่เป็นพยาธิตัวตืด ในกระเพาะ
อืม
แพทย์แผนไทยเขากินใบหวาด ใบหวาดซึ่งณตอนนี้หายากที่สุดเลย ใบหวาด แล้วก็ใบน้อยหนา บดแล้วก็คั้นน้ำกิน จนพยาธิตัวตืดพยาธิในกระเพาะอาหารหายเป็นปกติ เสร็จแล้วมาตอนหลังตอนที่อยู่ป สี่ ก็เป็นไอ้ไข้น้ำที่คุยกับน้องวิชาญน่ะ ก็มาหายกับแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นยาโบราณมาตั้งแต่
อืม
ตั้งก่อนปู่ย่าตายายตั้งแต่นู้นแหละ ซึ่งณตอนนี้ก็คือเป็นไข้ทับฤดูของผู้หญิง แต่เป็นของผู้ชายนั้นเขาเรียกว่าไข้น้ำหรือว่าไข้หลก ถ้าเป็น
ครับ
รุ่นปู่รุ่นพ่อเฒ่านี่ก็จะรู้ว่าถ้าไข้น้ำคือไข้หลก ในทรวงอกจะมีความร้อนตีอยู่ข้างในไม่ออก จนตอนหลังก็มีไอ้ยาใบโพ ยาเขียว ซึ่งมาป้อนให้เด็กแล้วก็ ป่าอก แต่ตอนนี้ไข้น้ำของการความร้อนข้างในมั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 นเบาบางไปไม่มีแต่ไข้ทับฤดูของอ่า ผู้หญิงยังมีอยู่เนาะทีนี้
ครับ
แพทย์แผนไทยนี่ที่ศรัทธาคือตั้งแต่การบีบนวด การให้ยากระใสการให้ยา เอ่อลมการให้ยากระเพาะอาหารภูมิแพ้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แพทย์แผนไทยเขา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 ชัดเจนนะ อย่างภูมิแพ้เนี่ยไปโรงพยาบาลกี่ปีสองปีก็ยังอยู่แพ้อากาศอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าว่าไปต้มยาหรือว่าไปกินยาแคปซูลของหมอแพทย์แผนไทยเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างคนที่คุณหมอธีระแนะนำของภูมิแพ้เนี่ยที่ก็ไปดูตัวยาแล้วที่บ้าน ก็เป็นแคปซูล
ครับ
ตัวนี้ก็คนที่ไป ดูแลแล้วก็ไปรักษาที่คุณหมอธีระก็เยอะ โดยเฉพาะโรคภูมิแพ้กับโรคกรด ไหลย้อนแล้วก็ ไตแล้วก็เบาหวาน ตามที่น้องวิชาญติดตามเรื่องเบาหวานที่สงขลาอยู่นะพี่ก็ฟังอยู่
ครับ ครับผมครับ
ผมเลยก็
พี่ปิญโยครับพี่ปิญโยครับ
ครับ
ช่วงท้ายนะครับเหลือเวลาอยู่นิดนึง เรื่องของแพทย์แผนไทยเนี่ยอยากให้หมอธีระสืบทอดต่อวิชานี้วิชาของหมอธีระเนี่ยหมออายุแปดสิบกว่าปีที่ศึกษาค้นคว้ามาทั้งชีวิตเนี่ยพี่ว่าวิชาของหมอธีระเนี่ยควรจะสืบทอดต่อไปอย่างไรบ้างครับพี่
อ๋อตัวนี้มันน่าจะสืบทอดน้องไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือว่าเป็นลูก แต่ลูกของ คุณลุงหมอนั้นโอเคแต่พี่ก็ได้เจอได้คุยแล้วว่าสืบทอดได้ดีมากที่สุดเพราะฉะนั้นต่อไป ลูกของ ลุงหมอธีระ แกก็ต้องสืบทอด เจตนารมณ์ของลุงหมอที่ว่าการรักและการทุ่มชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างในการเรียน แพทย์แผนไทย มาจนถึงอายุแปดสิบกว่าปีเนี่ยผมว่าการสืบทอดในเจตนารมณ์ของคุณลุงคงจะส่งทอดให้ลูกและก็ลูกก็คงต้องส่งให้ลูกหลานต่อไปเพื่อที่จะว่าเรียนแพทย์แผนไทยต่อเพราะว่าแพทย์แผนไทยณปัจจุบันนี้ทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ทั้งรัฐบาล ก็ส่งเสริมแม้กระทั่ง ท่านอายุวงศ์ของของ ของพระเจ้าอยู่หัวทุกทุกพระองค์ก็สนใจในแพทย์แผนไทยโดยการที่ให้โรงพยาบาลสร้าง
ครับ
โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยประจำโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล
ครับผมครับ
ก็ให้สืบทอดเจตนารมณ์ของคุณหมอธีระให้ถึงที่สุดแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จน้องชาย
ครับผมขอบคุณพี่ภิญโญมากๆนะครับหมดเวลาพี่ขอบคุณมากด้วยความเคารพแล้วก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับที่ได้คุยกับพี่ได้พบพี่หลังจากที่ไม่ได้คุยกันนานนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับน้อง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับนี่ก็เป็น อีกท่านหนึ่งนะครับไปรักษากรดไหลย้อนกับคุณหมอธีระนะครับแล้วก็เกือบจะหายแล้วครับเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถือว่าเป็นบุญนะครับถือว่าโชคดีไปผมเองก็ได้บุญด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญช่วยส่งข่าวช่วยบอกต่อนะครับถ้าใคร อยากจะปรึกษาหารือกับหมอธีระนะครับหมอธีระเนี่ยเปิดคลินิกอยู่ที่ หน้าวัดควนลังนะครับตรงข้ามประตูทางเข้าวัดควนลังเลยนะครับ